PROMOTION ฉลอง 10 ปี TT Auto Xenon ว้าวคุณลูกค้าจะได้โปรเจคเตอร์ HD นะครับ ประกันลูกแก้ว 10 ปี แถมได้หลอด 55 วัตต์ และบัลลาด 48 วัตต์ Fast Bright วงแหวน LED 1 คู่ ยังไม่พอ Daylight Bar ไฟเลี้ยวในตัว และ Devil Eye อีก 1 คู่ แถมยังได้เกจวัดรถยนต์ OBD2 รุ่น TS9 Navigator อีก 1 ตัว ทั้งหมดนี้ราคารวมกันอยู่ที่ 13,800 บาท พิเศษเหลือ 7,900 บาท ราคานี้พร้อมติดตั้ง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 เท่านั้นลูกค้าที่สนใจ โอนจอง 500 บาท นัดติดตั้งได้ถึงสิ้นเดือนนี้ inbox มาเลยครับผม เย้